สวัสดีอันยองชิกาครับและขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เรื่องจริงที่สุดแห่ง On the Face News อยู่กับเราครับ มาข่าวรับใช้ประชาชนดำเนินรายการโดย Atipong officials media นะครับ วันนี้อยู่กับเราทุกๆวันนะครับเป็นเรื่องราวนะฮะเรื่องราวข่าวที่น่าสนใจมาให้คัดสรรผู้ชมได้ทราบ วันนี้ก็ติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันต่อ วันนี้เรื่องราวนะฮะยังเข้มข้นยิ่งขึ้นครับนะฮะมาดูที่สุดสุดข่าวถกไม่เถียงก่อนดีกว่า วันนี้เรื่องราวของเอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยาที่ผ่านมานะฮะวันนี้เขมรการละครอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ สู้กับไทยแดนเอ่อทีมไทยฝั่งเอ่อแดนไทยเจอกับทีมกัมพูชา เนี่ยนะใช้โล่กันนะครับ เจอกับใช้อาวุธไม้นะฮะสุดท้ายแล้วโอ้โหนะฮะกัมพูชาสู้ไม่ได้เลยทีเดียวนะฮะทำให้ไทยก็ถือว่ากันได้นะความอดทนความไม่วันเดียวนะฮะซึ่งวันนี้ครับเป็นกัมพูชากำกับละครเศร้าฟ้องโลกลือสะพังพงลูกเขยทักษิณว่าที่ผู้นำแดง เดี๋ยวก่อนนะฮะหลังจากที่เอาเรื่องการเมืองก่อนวันนี้เรื่องผ่านทางกัมพูชาการละครต่อเนื่อง หาช่องดึงปมความขัดแย้งในดินแดนไทยกัมพูชานะครับสู่เวทีนานาชาติขณะที่แพทองธารเยี่ยมทักษิณเปิดเผยไม่ค่อยสบาย นอนไม่หลับด้านอนุทินนะครับ มองทับด่านสระแก้วครับเพราะว่ายังไม่เปิดทุกด่านเลย ยังไม่เปิดด่านทั้งเออเขาเรียกว่า อุบลสุรินทร์บุรีรัมย์นะฮะศรีสะเกษนะฮะ นะครับรวมถึงสระแก้วนะครับปราจีนบุรีก็ตากด้วยครับ ซึ่งอาจจะมีเส้นแดงที่สุดนะสีเหลืองนะฮะแต่สีแดงอาจจะเปิดห้ามเปิดด่านนะครับยังไงก็ตามเอาจริงนะ ทุกด่านนะอาจจะมีสีเหลืองสีส้มหรือว่าจะเป็นสีแดงในพื้นที่อีสานตอนโซนใต้นะเช่นอำเภอน้ำยืนนะอำเภอกันทรลักษณ์นะครับ อำเภออะไรนะอำเภอ โอ้โหเนอะอำเภอเนี่ยในส่วนเขตที่ชายแดนกัมพูชานะซึ่งวันนี้ผมมาติดตามกันนะครับสิบเก้า กันยาที่ผ่านมา โดยพลเอกรังสีกิติการทันจากการทรัพย์อ่ารังสีกิติชาญทรัพย์นะครับ กิติยานทรัพย์เอ่ออันชื่ออันถูกผิดเดียวครับขออภัยพลเอกรังสีกิติญาณทรัพย์หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจออกมาผ่านเล่าเรื่องรายการถกไม่เถียงนะครับเปิดเผยว่ากัมพูชาดังตั้งแต่เริ่มต้นประทะกับไทยมาใช้กลยุทธ์ การใช้กำลังติดอาวุธในพื้นที่แม่ทัพภาคสอง ขณะที่ใช้มวลชนในพื้นที่ที่ทัพภาคที่หนึ่งเป็นเครื่องมือเนื่องจากเขายังไม่กล้าทำสงครามกับไทยแบบแตกหัก เพราะยังมีประโยชน์ทางเศรษฐกิจโดยการเมืองร่วมกันอยู่หากเกิดสงครามเต็มรูปแบบเมื่อไหร่ผลประโยชน์ของฮุนเซน จะพังทลายลงทันทีครับอันนี้กูรู้วิเคราะห์ก็นกล่าว ทางด้านของแม้ฮุนเซน จะเพิ่มกำลังรออยู่ตลอดเวลาแต่ตนเชื่อว่าแม่ทัพภาคที่สองของไทยมีความพร้อมรับมือแล้วแน่นอนว่าในปัจจุบันกัมพูชาจะมีโอกาสที่จะ ทำร้ายไทยอีกหากไทยไม่มีมาตรการโต้ตอบอย่างเข้มข้นเพียงพอตนเชื่อว่ากัมพูชาจะเดินหน้าทำลาย ทั้งพื้นที่ทางทหารและพลเรือนนี่คือสิ่งที่ตนกังวลและไม่อยากให้เกิดขึ้นเพราะยุคสมัยนี้ ความหิวโหยไม่ปราณีใครครับ กัมพูชาย้ำทำทุกวิถีทางเพื่อกดดัน ให้ไทยยอมเข้าสู่โต๊ะเจรจาจากนี้ไปจะต้องวัดใจกับคุณอนุทินนะครับเพราะขณะนี้สอนพ่อลูกกำลังจะจาจน และไทยต้องยืนยันในชัดว่า นี่คือเรื่องของ ทวีภาคี ที่ไม่ควรนำไปสู่เวทีระดับประเทศสุดท้ายแล้วตนเชื่อว่า ชาติอื่นจะฟ้องว่าคุณพ่อ จากกัมพูชาคือผู้สร้างล่วงโลกครับทางด้านของดร.มณิกาบุญมีตระกูลมหาสุขครับอดีตกรรมการบริหารและอดีตสสสมาชิกสภาพรรคประชาธิปัตย์นะครับเปิดเผยว่า ให้ความเห็นเปิดเผยว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนะคุณอนุทิน จัดจัดการกับปัญหาเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาและเศรษฐกิจอย่างไรเพราะเขาไม่มีพื้นฐานด้านความมั่นคงและในมุมมองของฝ่ายกัมพูชาเขาต้องเห็นว่าไทยอ่อนแอและความอ่อนแอนั้นเริ่มมาตั้งแต่รัฐบาลภายใต้นำของแพทองธารเมื่อมาถึงรัฐบาลชุดใหม่ยังคงปฏิบัติร่องรอยของความอ่อนแอเช่นเดิมดังนั้นกองทัพไทยนุกยุคนี้ และรัฐบาลชุดนี้ต้องแสดงให้เห็นถึง ชัดเจนว่า จะไม่เกี่ยวข้องหรือผลประโยชน์ร่วมกับผู้อื่นอำนาจใดๆ และต้องดำเนินการอย่างเด็ดขาดโดยไม่รอให้เกิดความสูญเสียของประชาชนอีกครั้งนะครับ นะฮ ก็คือเรียกว่า ก็น่าติดตามกันนะครับว่าสถานการณ์ในพื้นที่นะครับซึ่งได้รับ เพราะว่า เอาจริงๆนะ หลายคนก็น่าติดตามกันนะครับ คือ คือหลายท่านก็ผมผมน่าติดตามเลยนะฮะ ก็ไม่รู้จากเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเออหลายๆคนก็ ในเรื่องราวของในวันนี้นะฮะเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ ผมรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นแหละนะครับซึ่งในวันนี้ ก็นึกถึงน่าติดตามกันนะฮะ ผมว่าความภูมิใจก็น่าติดตามเลยเอาจริงๆถ้าผมเจอนี้ก็น่าติดตามนะครับในขณะเดียวกันย้อนกลับไปนะฮะสิบสามสิงหาคมซึ่งเขาเรียกว่าเก็บผู้ทุ่มระเบิดเอาจริงนะท่านน่าติดตามยืนยันเลยทีเดียวครับเออยืนยันกัมพูชามีชื่อเสียงนะฮะซึ่งโฆษกรัฐบาลวัวกัมพูชาที่มีชื่อเสียงนานาชาติยอมรับในการเก็บทุ่มระเบิดยืนยันว่าไม่ได้วางทุ่มระเบิดใหม่เอาจริงนะถ้าผมว่าเอาทุ่มระเบิดเก่าวาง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 นะฮะ นะฮะไปเจอเจอทุ่มระเบิดในบ้านในบริเวณขนาดนี้ครับแล้วก็เก็บกู้ระเบิดแล้วก็กู้ในระเบิดนี้เอาจริงๆนะผู้ชมนะฮะ ย้อนวันกลับไปสิบสามสิงหาที่ผ่านมาครับโฆษกรัฐบาลกัมพูชายืนยันไม่ได้วางทุ่มระเบิดใหม่ลั่นกัมพูชามีชื่อเสียงในการจัดการทำลายทุ่มระเบิดที่ประชาคมระหว่างประเทศในให้การยอมรับครับเมื่อสิบสามสิงหาที่ผ่านมา นายเพนโปนาโฆษกรัฐบาลกัมพูชานะครับในกล่าวแถลงข่าวเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาถึงการกรณีทหารไทยหนึ่งนายเหยียบทุ่นระเบิดได้รับบาดเจ็บสูญเสียขาดไปพื้นที่ปราสาทตาเมืองธมเมื่อวันที่สิบสองสิงหาที่ผ่านมาครับหลังจากเคสทหารไทยสามนายสูญเสียขาขาดจากการเหยียบทุ่นระเบิดเช่นเดียวกัน ทางกัมพูชาขอปฏิเสธดังกล่าวข้อหา ของฝ่ายไทยว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิดใหม่ ซึ่งการกล่าวหานั้นครับไม่มูลความจริง เอ่อก่อนหน้านี้ครับกัมพูชาได้ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้แล้วครับหลายครั้งขอยืนยันว่ากัมพูชาไม่เคยวางทุ่นระเบิดใหม่ได้ยึดมั่นใบอนุสัญญาออตตาวาอย่างเคร่งครัดครับ ซึ่งตามหลักแล้วปัจจุบันกัมพูชานั้นมีชื่อเสียงในการกำจัด พระทำลายทุ่นระเบิดจากสรรหารบุคคลไม่ใช่การทุ่นระเบิดใหม่นะครับเอ่อกัมพูชาเป็นรัฐภาคีที่น่าภาคภูมิใจครับของอนุสัญญาห้ามทุ่มระเบิดสังหารบุคคลหรืออนุสัญญาออตตาวา ซึ่งกัมพูชาได้เคยใช้สัตยาบันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับ สองพันห้าร้อยห้า สี่สิบสอง และได้รับการยอมรับจากประชาคมระหว่างไทยในระหว่างประเทศให้ความพยายามกำกำจัดทุกทุ่มระเบิดนะครับทั้งในต่างประเทศนะฮะการเขาเรียกว่ากำจัดทุ่มระเบิดนะฮะกู้เก็บกู้ระเบิดเลยทีเดียวนะ เห็นเจอระเบิดมาโอ้โหตกใจเลยทีเดียวนะฮะเจ้าหน้าที่เก็บกู้ระเบิดทั้งชายแดนในพื้นที่อีสานใต้โซนใต้ก็จริงๆนะครับก็ยังคงต่อเนื่องฮะการเก็บโอ้เรียกว่านับตั้งแต่เลยทีเดียวนะฮะกัมพูชาเน้นย้ำนะฮะความมุ่งมั่นในการเคารพปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงบรรลุเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับหลังเที่ยงคืนนะครับเอ่อเมื่อยุคของอนุทินเอ่อในใน นายภูมิธรรมอ่าเจอกับฮุนมาเน็ตนะฮะเพราะว่าจับมือกันนะครับที่มาเลเซียนะครับซึ่งบรรลุของกัมพูชา จี พี ซี เมื่อ เจ็ด สิงหาที่ผ่านมาเออมีมีมาเลเซียสหรัฐอเมริกาครับและสาธารณประชาชนจีนผู้ร่วมสังเกตการณ์ซึ่งทางกัมพูชาขอเรียกร้องให้ไทยปฏิบัติตามข้อกำหนดและเงื่อนไขทั้งหมดมีระบุไว้ข้อตกลงการหยุดยิงครับในระหว่างการประชุม จี พี ซี ซึ่งระบุว่าทั้งสองฝ่ายตกลงจะคงกำลังทหารไว้ตำตั้งเดิมครับตำแหน่งเดิมโดยไม่มีการเคลื่อนย้ายผลกำลังพลแม้แต่ใดๆครับ เพิ่มเติมรวมไปถึงงดการลาดตระเวนไปยืนยิงแดนอีกครั้งต่อฝ่ายนะฮะ เอาจริงๆนะถ้าผมแบบนี้ก็น่าติดตามเลยทีเดียวนะฮะ ผมไม่รู้ว่าเฮ้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ วุ่นวายไปหมดนะฮะ โอ้โห นะฮะทางผู้ชมผมว่าน่าติดตามกันนะครับเอ่อหลังจากที่ หลายคนก็น่าติดตามครับเอ่อสิบห้ากันยาที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านี้ฮะหลายคนสิบห้ากันยาล่าสุดนะครับเมื่อสิบห้ากันยาที่ผ่านมาซึ่งนายกย้ำไม่เปิดด่านชายแดนครับพร้อมเร่งสอบขนทองขายกัมพูชา นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาว่าช่วงนี้ยังคงไม่มีการเปิดด่านอย่างแน่นอนครับต้องใช้วิธีการทางทหารและ ควบคู่การทูต และการ ระทูตควบคู่กันไปในเวลาเดียวกันครับดำเนินการหลังจากที่รัฐบาลเริ่มทำนานแล้ว หลังเรื่องของค่าเงินบาทครับ กำลังแข็งค่าโดยอนุทินยอมรับว่าต้องเร่งแก้ไขเช่นกันโดยไปวันนี้ครับโดยเอกนิตินิติทัศน์ประภาสว่าที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่ากระทรวงการคลังจะประชุมหารือสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยและกรณีส่งออกทองคำไปอย่างกัมพูชานายกรัฐมนตรีให้มอบหมายนายเอกนิติไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเปิดเผยว่าไม่มีผิดอะไรปกติในการดำเนินการอีกด้วยนะครับ ซื้อทองว่าโอ้ยมันละลอกกัมพูชาแหละเอาจริงๆนะ คือคือหลายท่านว่าเฮ้ย นี่นี่ผมเป็นเหตุการณ์นี้เอาจริงๆนะว่าเราซื้อขนขายของอันนี้มันเก็บกู้นะฮะ นะฮะเอาจริงๆถ้าผู้ชมผมว่า นี่ก็น่าติดตามกันนะฮะ นี่ฮะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับเอ่อหลายท่านนะครับเรื่องของการโดรนนะฮะ โดรนบินเลยทีเดียวซึ่งการข้อเอ่อหลังจากที่อ่าไม่มีกำหนดแต่ว่าการถ่ายมุมสูงห้ามเลยฮะในการต่อเนื่องซึ่งหลายคนก็การถ่ายห้ามโดรนกันแต่ว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแหละเอาจริงๆนะในการถ่ายโดรนหรือว่าช่างภาพแล้วก็การมุมสูงนะฮะซึ่งสิ่งที่สำคัญนะสิบห้ากันยายนที่ผ่านมาเออโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาปฏิเสธไม่เคยบินโดรนตามไทยกล่าวหา ตอบโต้ฝ่ายไทยข้อมูลเท็จบิดเบือนและไม่มีข้อมูลความจริงสำนักข่าวคเมไลฟ์ครับ ของกัมพูชามีรายงานว่าพลโทหญิงมาลีโสเจตาโฆษกกระทรวงการคลัง กลาโหมของกัมพูชาขอไปกระทรวงกลาโหมของกัมพูชานะครับผู้ชมซึ่งแถลงเมื่อ ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับกรณีถึงที่ทางกองทัพภาคที่สองครับแม่ทัพภาคที่สองรายงานว่าเมื่อวันที่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมา ตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาในบางบางพื้นที่พบโดรนในพื้นที่ตอนแปดครั้งในหก หกลำนะฮะแนวชายแดนสามสิบห้าครั้ง เจ็ดสิบสี่ลำนะครับทางมาลีโสเจตาครับเปิดชี้แจงว่ากล่าวหาของบิดเบือนและไม่มีข้อมูลความจริง สงสัยคู่แข่งกับกลุ่มบรรณาเลยมั้ง มีความจริงก็น่าติดตามนะฮะซึ่งข้อกล่าวหาอาจจะให้ความตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชารุนแรงมากขึ้น แถมยังมีส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความไว้วางใจซึ่งกันและกันระหว่างทั้งสองฝ่ายอีกด้วยโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาครับยืนยันว่ากัมพูชาไม่ได้ส่งโดรนเข้าไปในดินแดนอธิปไตยของไทยพร้อมเรียกร้องให้ไทยเคารพต่อตกลงบรรลุร่วมกันไว้ก่อนหน้านี้ ที่ระบุถึง หลีกเลี่ยงการเผยแพร่ข้อมูลเท็จหรือข้อมูลที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดทางกัมพูชาขอย้ำว่าจะรักษาการเจรจาอย่างสร้างสรรค์เป็นสิ่งสำคัญในการลดความตึงเครียด การป้องกันไม่ให้เกิดความเห็นเชิงลบ ของสาธารณชนจะนำไปสู่การปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างประสิทธิภาพและก้าวสู่สภาวะปกติด้วยครับทั้งนี้กระทรวงกลาโหม ของกัมพูชายืนยันว่ากัมพูชามุ่งมั่นปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงบรรลุในการประชุมสมัยพิเศษเมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาณกรุง ราจายาประเทศมาเลเซีย นะฮะปุกราจายาประเทศมาเลเซีย น่าเป็นกลุ่มกาลาเบอร์จริงๆนะก็จริงๆนะข้ามไปนะฮะอ่ะแล้วก็การตกลงทั้งหมด ที่เกิดขึ้นภายใต้กรอบของประชุม คณะกรรมการชายแดนไทย จี ดี ซี คณะกรรมการชายแดนภูมิภาคทั่ว ทั่วไปกัมพูชาไทยหรือ จี อาร์ บี ซี อย่างเต็มที่นะฮะ ก็น่าติดตามเอาจริงๆนะ นะครับ ผู้ทุ่มระเบิดน่าติดตาม ขนาดสอกซองเอ่ยคณะว่า อะไรนะ โรมนะฮะในพื้นที่ มีโรมเข้ามาอีก ลอยไปลอยมานะครับผมเห็นลำในศรีสะเกษก็ตามนะฮะซึ่งหลายๆคนก็โอ้โห มันกินกันไม่ลงจริงๆนะนะฮะ อุตส่าห์ฟ้องไทยฟ้องน่าติดตามเลยทีเดียวนะฮะแต่ยังไม่หมดเพียงนี้คือการเกษตรก็ ใส่ในช่วงภาคกลางวันก็ลุยปุ๋ยได้นะฮะอันยกเว้นของกะเอ่อไทยที่มุมสูงนะครับ ก็ไม่มีแบบนี้แหละเอาจริงๆนะฮะ ผมไม่รู้จะยังไงครับเออหลายคนว่าเป็นการสร้างถนนซึ่งหลายคนหลังจากที่การสร้างถนน นะฮะสร้างถนนขึ้นเขานะกองคอนกรีตสร้างงบประมาณเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วปราสาทตาเมืองธมนะครับ โดยโฆษกกองทัพไทยยืนยันปราสาทตาเมืองธมเข้าเขมรเข้ามามาก่อนในไทยไม่ได้ ผ่านวีซ่าผ่านตมนะครับซึ่ง สิบสี่ กันยาที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวโดยพลโทพลตรีบัญชนะสวัสดีรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยใช้พื้นที่ Facebook ของส่วนตัวชื่อวัชนะสวัสดีครับโดยโพสต์คลิปวิดีโอ ถ่ายภาพระบุว่าไม่มี เอ ไอ ครับนี่ <laughs> นี่จะภูมะเขือแล้วปราสาทตาเมืองธม จากนี้ไปเขมรเข้ามาในแบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วนะ ต้องทำวีซ่านะจ๊ะ ผ่านตมเข้ามา สวนฮุนเซนถ้ามา ทางการบินก็ถูกจับสารนาบิน สารสนามบินขอไปสนามบิน คือการถูกจับสนามบินถ้าเดินเท้าเข้ามาก็ถูกจับค่าด่านเลยจ้ะ เออก็น่าตามนะ ใครโดนเข้าชมนะคือในในกัมพูเออในกัมพูชาก็เที่ยวแต่ยกเว้นห้ามไปนายเขมรเด็ดขาดจริงๆนะฮะ ก็น่าติดตามนะครับ นะฮะปราสาทตามุนทมพาเออเขาเรียกขึ้นภูมะเขือยอดเลยฮะสร้างถนนเสร็จนะฮะโอ้โหซื้อธงชาติโอ้โหเป็นสู่โบสวัสดิ์นะในเขานะครับซึ่ง เอ่อพลโทพลตรีวันชนะสวัสดีครับได้อยู่ปราสาทตาเมืองทน ตำบลบ้านตาเหมืองอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งนำบันทึกวิดีโอโพสต์ลงไปเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า ตอนนี้อยู่ที่ปราสาทตาเมืองธมเลวร้ายนิดนึงก็คือต่อไปนี้ถ้าเขมรจะมาเที่ยวปราสาทตาเมืองธม ถ้าขึ้นถ้าขั้นเลวร้ายสุดเลยก็คือคุณต้องขึ้นเครื่องบินมาประเทศไทยต้องมีพาสปอร์ตผ่านตม นี่คือแบบเลวร้ายที่สุดแต่ถ้าดีหน่อยก็คือเราอาจไม่มีผ่านแดนตรงนี้ถ้าแบบผ่านเข้าออกผ่านวีซ่าแบบรายวันได้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม ต้องก็ต้องวีซ่า ดีการปั๊ม บัตรเข้าออกไม่ได้ใช้ผ่านบัตรเมื่อก่อนแล้วนะครับ นี่ โอ้โหนี่ฮะลั่นเลยนะเตือนให้คุณผู้ชมนะท่องเที่ยวชาวกัมพูชานะครับคุณผู้ชมนะ ขณะเดียวกันครับในคลิปวิดีโอดังกล่าวนะฮะถ่ายทำเมื่อทหารกัมพูชา ที่วางกำลังอยู่แนวชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณปราสาทตาเมืองทมนะครับ เอ่อตรงตะเวนชายแดนแนว ขี้เหล็กอีกด้วยนะครับคลิปวิดีโอเรื่องราวผ่านถูกเผยแพร่ออกไปถูกประชาชนไทยเป็นคนดูจำนวนมากอ่านี่ครับเพราะว่า อะไรรู้ไหม เนี่ยอุตส่าห์คูๆนะ ไปถึงสิงเส้นชัยเลยทีเดียวนะนะครับไม่รู้ว่าคนกัมพูชาเนี่ย จะผลกระทบหรือเปล่านะฮะ เอาจริงๆนะ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เนี่ยฮะ ก็ผมรู้ว่าจริงๆแล้วรู้แล้วเอายังไงฮะแต่เหมือนว่า เนี่ยผมเอาจริงๆนะ นะครับ โอ้นักท่องเที่ยวเขมรนะเตรียมไว้ให้ดีแล้วก็เดินตามกันนะครับ อ่ะย้อนกลับไปยังไม่ได้เล่าเรื่อง